เกมนี้ชินจอนเล่นดีมากๆครับ คะแนนนำผมไปแล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะแซงได้เปล่า <laughs> เพราะผมอัด ผมก็ต้องอวยผม โอ้โห ระเบิดไปกิน ระเบิดไปกิน อืม เจ็ดร้อยยี่สิบห้า ชินจอนพันหกพันเจ็ดแล้ว โอเค ด่านนี้จะเป็นฝ่ายบุกบุกขึ้นเนินนะจะเสียเปรียบมากๆ เพราะทางบนเนินจะโดน sniper ดักไว้ทั้งสามทางนะฮะ แต่เพื่อนผมเก่ง ชินจอนเก่ง อาอากุตเก่ง เดี๋ยวเขายิงยิงเขาได้เองอะ ถ้ายิงไม่ได้เดี๋ยว ชินจอนเต้นกำนำสไตล์ โอเค ได้มันเริ่มยิงได้ละ โอเค มีอีกตัว มันต้องกินระเบิดไอ้พวกเนี้ย โอ้ ชินจอสิบเอ็ดตัวแล้วครับ บ้าพลังมากครับ โอ้โห โอ้โห ยิ่งยุยิ่งบ้า โอ้โห เขาได้ยินผมไหมเนี่ย แต่เขา แต่เสียงผมเขาไม่ได้ยิน มันเยอะใช่ไหม เอามอท่าไปกิน ไม่โดนสักตัว กำ อากาศของเราก็วิ่งขยันขันแข็งมากครับ อากาศ อากาศรอก่อน ผมเป็นนักข่าวอยู่ ผมถ่ายรูปอยู่ มาเร็วๆ ผมถ่ายวิดีโออยู่ หันรอผมก่อน อากาศ โอ้โห ไม่ได้ยิน ไม่มีใครได้ยินผมเลย ผมบ้าไปแล้ว จุดข้างบนแหละ จุดที่สามครับ จุดข้างบน เล่นจนจำได้แล้ว เหมือนอยู่ตรงจุด C ที่เราเล่นไอ้ Capture Control นะฮะ อ้าย รีโมทคอนโทรล รีโมทชาร์จ ชินจอนก็ยังยิงไม่หยุด ผมก็ยังกากไม่เลิก ชินจอนไป สองพันหก แล้วครับ โอ้โห อะมนุษย์จริงๆ <laughs> มามามา โอเค เออฟันเลยนี่ฟันเลย อืมทิ้งอะไรไม่ได้มันทิ้งมอท่าไว้แล้วกันไว้ของดูต่างหน้าเออน่ะโดนเลยสมหน้าอืมอืม เกมนี้ชินจอนโปรมากครับโอ้โห พี ดี เอ็ม แปดสิบแปด โอ้โหระเบิดเย็นแมงมุม แปดสิบหกอืม เอ้าผมยิงตัวผิดแต่มันยิงผู้ตัวเอง เสียชินจอนแก้แค้นผมแล้ว โอ้โหไม่ตายครับ โอ้ยยิงแปดตายสิบเอ็ดโอ้ย แย่แล้ว อ่ะ เทปวิดีโอนี้ชินจอนเทพอาบอนกาก ขากทุย ยิงไม่ออกจริงๆ เนี่ยผมแรงหมุนยังแรงไม่ตรงเลย โอ้โห สวิตช์เบลด โอ้โห หมดสภาพแล้วผม เปลี่ยนสายก่อน ผมเล่น ผมเล่นสายถนัดผมว่าสเปคออฟ ตอนนี้แหละพี่น้องจะยิงให้กระฉูดเลย อืม อึดอัดมานานอึดอัดมานาน สงสัยวิดีโอนี้คงทำเป็น เอช ดี ไม่ได้นะครับ เนื่องเพราะความยาวยาวมาก อัพกันที่แตกแน่ถ้าอัพขึ้นหมดถ้าเป็นทำเป็น เอช ดี อ๋อชินจอจะโยนระเบิดโดนไหม โอ้โห
บอล
มาแล้วเปล่ามา พี่อัดวิดีโออยู่
เดี๋ยวเมื่อกี้ปวดหัวมากต้องเล่นการขาดเดียวไม่ไหว แพ้ไง
เอาแล้วกี้ไปไหนมา
ไม่แพ้
อาจารย์เทพมากเลยเกมเนี้ย อาจารย์เทพแต่เอาบอลกากอะกากกากกากถุยด้วย
อะไรครับ เห็นตั้งแต่แมตช์เมื่อกี้แล้วแปดห้าแบบ ห้าแบบเลย
เฮ้ย ข้างหลัง เอ้า โอ้ย ผมโคตรโง่เลยว่ะ <laughs> มันฆ่าผมไปสี่ตัวแล้วผมฆ่ามันได้ตัวเดียวเองตัวเนี้ย ปังโยโกะจำชื่อไว้ โอ้โห ชินจอนก็ยังเทพไม่เลิกครับ โอ้โห ผมก็กากกาก วิ่งมาไหนเนี่ย เห็นอยู่แป๊บๆ
เอ๊
โอ้โหชากานอต
แต่จอนชนะ
แมตช์นี้ให้ชินจอนเลย คนเดียว แล้วจะกดได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยววางระเบิดได้จุดเดียว
เนี่ยด่านนี้เราเสียเปรียบอย่างเดียวเพราะเราบุกขึ้นเนินตลอดอะ ต้องอาศัยความไวอย่างเดียวอะ อาจารย์ข้างหน้ามีหนึ่งออกออกออกขวาขวาสุดของแผนที่ดีที่สุด ผมกดแล้วผมกดแล้วคุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วยครับ เรียบร้อยเสร็จเก
เนฟ
โอ้ย เอ็ม สามสิบสอง แม่เจ้า เอาเราช่วยคุ้มกันช่วยคุ้มกันอย่าให้มันกดคืนได้ พลังแห่งเกเท่านั้นจะครองโลก
สามสิบสองวิ เอ้ามันแก้ได้
มันแก้ได้ดีนะไม่มีคนไปออกันอ่ะ แล้วสองนาทีจะเอาไหวไหมเนี่ย ไปชินจอนปะ ผมเองผมพลังเยอะพลังแห่งเก
เอาไป แบ็คฮอปแบ็คฮอป
เรียกอะไรไม่เรียกแม่งเรียกตอนนี้บ้าพลังเปล่าเนี่ยบ้า เอากดแล้วกดแล้วคุ้มกันด้วยโอ้โถเอ้ย โอ้โหชินจอนลุย เอออัดมันเข้าไป
เอ้ยมันแก้
โอ้โหจะฟันผมจะทิ้งไอ้นี่ไง ต้องอ้อมอย่างเงี้ยแล้วล่ะไม่ไหวแล้ว ทำลง jammer มันอะเนี่ยอันสุดท้ายแล้วถ้าชนะแล้วหล่อเลยนะชินจอนช่วยหน่อยผมจะยอมอัพวิดีโออันนี้เลยชินจอน สิบสองวิชินจอนชินจอนเป็นพระเอกแล้ว ชินจอนสู้ๆ อ้าว
มันแก้แล้วมันแก้แล้ว
โอ้โหโอ้โหหล่อมากชินจอนหล่อมาก
なんだこりゃ。
วิดีโอนี้มอบแต่มอบแก่ชินจอนเลยผมจะผมจะอัพเป็น เอช ดี ให้เลยชินจอนอันเนี้ยโอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันวิดีโออันนี้แหละ